สวัสดีครับ เอาไมค์ก่อน <laughs> สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับหัวหน้านกขุมอื่นครับ หาอยากหากินครับวันนี้ มาตึกแหครับ นี่ครับ กำลังปิ้งปลาครับ กินไปแล้วครับยกหนึ่ง ครับ มาเบิ่งปลาครับ ได้ปลาอยู่ประมาณ 5-6 โลอยู่นะครับ ปลาประมาณ 5-6 โลครับ ครับ กำลังปิ้งอยู่ครับ ปลาเชื่อมครับ สองตัว กำลังไล่กางมองไว้พร้อมครับ มากันสามสี่คน นี่ครับ กำมาแล้วครับ ปลาหยังนะกุ้ง
เจ้าว่าปลาตะเพียนบ่
แม่นบ่ เฮ้ย โชว์หางก่อนนะติ เฮ้ย
แท้ของแท้
<laughs> พอได้ป่น
คนผู้มานเนาะ โอ้
เลย โอ้ย เกือบ โอ้ เกือบบ่ได้กินครับ นี่ครับ เฮ้ย พอได้ป่นครับ พอได้ป่น นี่ครับ เบิ่งปลาครับ นี่ครับ ปลา ประมาณ 6-7 โลเลยครับนี่ 6 โล 5-6 โลได้อยู่ดอก หลายเติบ นี่ครับ กำลังเหลืองแล้วครับ เฮ้ย ปลาเชื่อมครับ กำลังหอม เดี๋ยวจักหน่อยครับ นี่ครับ อุ้ย ปลาเชื่อม
ขอต่ออยู่ ขอต่อ ซื้อมาเมื่อแรกเขากลางเขาหนาวเขาดึงเอาอยู่พังสิ
นี่ครับ พร้อมแล้วครับ เหลืองสุกแล้ว ไก่สุกแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้ขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้เนาะครับ เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนครับ เพราะผมบ่มีขาตั้งกล้องนะครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ